น้องเกรซ-น้องกาย รีวิวขนมของเล่
โอเค
น วันนี้หนูจะมารีวิวขนมญี่ปุ่
อ่ะ อะไรคะ ขนมญี่ปุ่นนะลูกคืออะไรอะลูกฮะ
น เป็นแบบที่เป็นเยลลี่ค่ะ เพื่อนๆน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตา
อ๋อ นี่ซื้อได้ที่ไหนคะ
ญี่ปุ่นค่ะหนูซื้อมาจากญี่ปุ่น
อ๋อซื้อญี่ปุ่นเนาะแล้วเมืองไทยไม่รู้มีเปล่าเนาะ
ร้านอาหารญี่ปุ่น มีนะ
มีใช่ไหม
หนูเห็นบางที่ก็ขายที่เดอะมอลล์มี ร้านอาหารญี่ปุ่น
อ๋อเดอะมอลล์มีแล้วหนูจำราคาได้ไหมลูก
จำไม่ได้แล้วก็จำไม่ได้ด้วยว่าร้าน
อ๋อ
ตั้ง
อะไร
โอเคไม่เป็นไรแต่ว่าไอ้นี้มันไว้ทำอะไรคะ
อาหาร
ไปทำขนม
ขนมเหรอขนมอะไรคะ
เร็วเร็ว
ขนมเยลลี่มั้ง
อ๋อเยลลี่เหรออุ้ยมีรูปต่างๆเหรอคะ
แต่ไม่รู้อ่ะว่าข้างในมีแม่พิมพ์อะไรบ้าง
อืม อ๋อเขามันจะมีแม่พิมพ์ข้างในใช่ไหมอ่าแล้วต้องเตรียมอะไรบ้างอ่ะ
ใช่ค่ะ เตรียมกรรไกรเอาไว้ตัดถุง
อ๋อเตรียมอะไรอีกคะ
มีน้ำเอาไว้ผสมสี
โอเคอ่ะแล้วก็จานใช่ไหมคะอ่าโอเคอ่ะเริ่มเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ เริ่ม
อ่ะเริ่มเลยอ่ะตัดเลยนะอืม
หนูตัดนะ
อืม
ข้างใน ว้าว
โอ้ข้างในมีอะไรบ้างไหนหยิบออกมาให้ดูเราจะทำอะไรก่อนคะ
แกะ
แกะแกะแม่พิมพ์เหรอลูก
ใช่
เอ๊ะแม่
แกะ
อ๋อ
พิมพ์
เลยหนึ่ง
อืม
โอ้โห
มีรูปอะไรบ้างเนี่ยมีรูปอะไรบ้าง
มังกุ
ไหนมีรูปอะไรบ้างคะ
เต็มออนดาวเอ็บ
เออมีลูก
ของ
อ่ากายกายถืออะไรไว้อ่าอ่าเอามาวางสิมาวางบนจานสิลูกอ่า
เอาวางเอามาวางไว้บนจาน
เราว่างมังกุ
อ๋อ มงกุฎนะอ่าเริ่มแกะเลยนะ
เดี๋ยวหนูขอแกะ
วางอย่างนี้เขาให้วางอย่างนี้
เออวางแบบนี้
อืม
อ๋อ โคกเผ็ดสักแบบอ้าว
พูดมาก
อืมแกะแม่พิมพ์กันเลยนะอืม
แกะแม่พิมพ์กัน
พูดมาก
แม่พิมพ์
อ่าได้มามาหมดย่างกายช่วยแกะหน่อยสิลูกอ่าเกสทำขั้นตอนต่อไปเลยอันนั้นให้กายแตะให้กายแกะมั่งอ่า
แป๊บนึง อืมแกะ
อ่าให้กายแกะมั่งอ่าแล้วไงต่อคะ
อ่าหนู มันข้างหลังมันจะมีเป็น
อ๋อมีขั้นตอนบอกไหมไหนเอามาโชว์หน่อยสิ อ๋อเขาให้ทำอะไรบ้างเล่าให้ฟังก่อน
ให้ใช้ถุงสีเขียวเทใส่ตรงนี้
ถุงสีเขียว
ตรงนี้
อ๋อผสมก่อนใช่ไหมครับอ๋อโอเค
ใช่ค่ะ อ่ะหนูผสมนะ
อ่าผสมเลยอ่ะกะตัดสีมีกรรไกรอืม
ใช่หนูจะทำไม่ทำหกแล้วค่ะ
อย่าทำหกนะ
เอานี่ออกโอ้ยไป ขอกินนะ
อร่อยไหมอ่ะรสชาติเป็นไง
เปรี้ยวๆอ่ะ
เปรี้ยวๆใช่ไหมอ้าวกลายเป็นไงชิมแล้วเหรอ
อร่อย
พอแล้วนะ
อร่อยเหรออ่าห้ามห้ามชิมเยอะนะไว้ผสมนะอ่าแล้วไงอีก คือเราเทซองเขียวไว้ที่ที่ช่องใหญ่
สีเขียวล็อกแอปอ้อม
ใช่ไหม
สีเขียวล็อกแอปอ้อม
เออแล้วไงต่อคะ
ก็
เทอะไรต่อ
แล้วสีส้มอ่ะ
อ่าซ่อม
เอาไว้ตรงนี้สิอ้อยอ้อย อ่ะ
อ๋ออ่ะ
แล้วหนูก็จะ
เทอะไรต่อคะ
เทอันนี้อีก
ซองสี
ฟ้า
ซองสีฟ้าอ๋อ
สีฟ้าแล้ว
อ๋อ
ลองช่องไหน
ใช้สีเหลืองก่อน
อ่ะไม่ใช่เอาสีเหลืองก่อนโอเค ตัดดีๆนะอ่ะเทลงไป
อ๋อฮะกลายเป็นสีเหลือง
เพราะอันนี้เป็นแม่สี
อ๋ออ๋อสีเหลืองเป็นแม่สีอะลูก
ใช่
ใช่ไหมอ๋อ
แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องใส่น้ำ
โอเค อ่ะตัดต่อใช่ไหมอืม
ตัดไปเรื่อยๆเลย สีฟ้าด้วยเออ เอา นี่ไงเห็น
อันนี้เทเทซองสีอะไรแล้วคะ
สีฟ้า
สีฟ้าเหรอคะอ๋ออุ้ย
กลิ่นบลูเบอร์รี่อ่ะ
กินบลูเบอร์รี่เหรออ๋อน้ำลายหยดลงไปปะเนี่ย
อ๋อหอ เฮ้ย สีเหลืองกลิ่นส้ม
โอเคโอเคอ๋อแล้วสีเขียวเมื่อกี้คือแอปเปิล เหรอ
อืม
ใช่ไหม
น้องจะมา
กลิ่นมันหอมหอมเย็นเย็นอ่ะ
ไม่รู้ว่ารสอะไรใช่ไหมอ่ะเทต่อ
อ๋อหอ
โอ้นี่สีอะไร
สี ม่วง
สีม่วง
ทำไมหอยเป็นสีแดง แต่ข้างในเป็นสีม่วง อืม
อ่าเทหมดแล้ว
โอ
มีมีอี้กซองไหมลูก
หมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหมอ่ะขั้นตอนต่อไปทำไงคะ
ก็ใส่น้ำ
ใส่น้ำ
หลอดดูดอยู่นี่
อืม ดูดน้ำดูดน้ำขึ้นมาเหรอลูก ดูดน้ำจากแก้วขึ้นมาเหรอ ใช้หลอดที่เขาให้มาเหรอลูก
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคอ่ะดูดขึ้นมา อ่า
ดูได้แค่นี้นะ
อ่าโอเค อ่าแล้วก็ไงผสมน้ำลงไปเหรอลูก
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ซ่อมเอามาคน
อ๋อมาคน คนให้ละลายน้ำใช่ไหมอืม แล้วใส่น้ำน้อยไปป่ะน่ะใส่เยอะๆหน่อยดีไหมอ่ะ จะได้มีผสมเยอะๆไง
ไม่ใช่ แล้วมันเกี่ยวกันไหมอ่ะ
ดีไหม อ้าวเกี่ยวไหมอ่ะ
เขาต้องใส่ตามที่เขาตวงสิน้องเกดใส่น้ำไปแค่ไหน
ไม่เต็มหลอดใช่ไหม
หนูใส่ ก็มันดูดได้เท่านั้นอยู่แล้วอ่ะ
ก็ต้องใส่เพิ่มอีกหลอดหนึ่งดิอืม
ไม่ต้องใส่เพิ่มอีกหลอด
อร่อย
เหรอไม่ต้องไม่ต้องใส่แล้วเหรอ
รสสับปะรด
อ่ะหนูต้องบีบเยอะๆลูกอืมไม่ต้องลึกหรอกคือมาม่าช่วยหน่อยเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
เออ
คือมันจะต้อง มีการตวงน้ำนะเนี่ยไม่ใช่ใส่มั่วๆซั่วๆนะ
<laughs> เต็มหลอดไหมนะอันนี้อันที่สองอ่ะฮะ
แล้วก็เอา มาทอง
อ่าตอนนี้น้องเกสผสมสีอะไรแล้วแล้วลูกฮะ
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินอีกอันแล้วใช่ไหมเออ กายกายกายใจเย็นๆเออเดี๋ยวก่อน
อร่อยเหมือนกัน
เป็นไง สีน้ำเงินเหรอ
รสหวานหวาน
อ๋อ
ดอกบัวลงเบอร์รี่
ตกลงยังไงมามะ
มายังไม่เข้าใจ
เออไม่เป็นไรอ่ะมาม่าอ่านภาษาญี่ปุ่นรู้เรื่องเหรอเนี่ย หืม
มีวงเล็บสองโอ้ ไม่รู้เรื่องอ่ะ
อ่ามั่วไปแล้วกันนะ
ก็ใส่ตาม
<laughs> อ่าน้องเกดก็ลองดูนะ อ่าตอนนี้น้องเกดก็ผสมได้กี่สีแล้วเนี่ย
จริงๆ สามแล้ว
สามสีแล้วอ่าอ่าเพิ่มหน่อยหนึ่งอ่ะ ต้องเอาเอามาคนใช่ไหม
สีฟ้าไม่พอเมื่อกี้หนูบีบสีฟ้าไปน้อยมาก
น้อยไป โอเค นี่คือประมาณการเอาใช่ไหม อืม
เอาให้เท่ากัน
ไม่น้อยเลย
โอเคอ่ะแล้วยังไงคะ
คน
คนอ่า
เพิ่มอีก
<laughs> คิดชิมทุกคำเลยนะเนี่ยตายแล้ว <laughs> เอ้ายังชิมอีก <laughs> ทำไงอ่ะอ้าว
อ่ะต่อไปทำไงอ่ะ
ทำไงอ่ะอยากได้สีไหนผสมนี่อ่ะแดงกับน้ำเงินผสมกันเป็นสีอะไร
อืม เออลืมไป
ต้องไงคะ
เหลืองกับ บอกด้วยบอกเพื่อนเพื่อนด้วยอะไร
เหลืองหนูจะผสมเป็นเขียว
อ่ะดูดมาหนึ่ง
อ๋อเขียวต้องเอาอะไรเอาอะไรสีอะไรผสมกับสีอะไรถึงจะได้เป็นเขียว
ผสมอะไรคะ
อืมบีบกลับคืนนะ
ไม่ต้อง
อ่ะโอเคอ่ะ
อ่ะผสมกับอะไรอ่ะน้ำเงิน ดูนะมายากลตึดึงตึดึง
เมื่อกี้ส้มกับน้ำเงินเหรอเปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะ
ใช่ เขียว
โอ
ไม่ใช่มายากลหรอกมันเป็นการผสมสี
้ อืมเป็นทางศิลปะใช่ไหมเออเป็นศิลปะหลักการของส
คนสิคนสิคีนสิ
ไม่ต้องคน
ไม่ต้องคนเหรออ่ะไม่คนก็ไม่คนอ่ะ
คนให้มันเข้าเข้ากันหน่อยเอออ่ะอ่ะอ่ะต่อไป
ไม่เห็นต้องคนเลยเพราะนี่มันก็เป็นน้ำอยู่แล้ว
อ่ะต่อไป แดงกับ
เอาสีอะไรผสมกับสีอะไรคะ
หนูจะเอาม่วง
ม่วงก็คือต้องเอาอะไรผสมกับอะไร
นี่
นี่คืออะไรล่ะอืม
น้ำเงินแดงผสมกับน้ำเงินก็เป็นม่วง
ผสมกับอะไรคะ จริงเหรอโอ้กลายเป็นม่วงจริงด้วยอ่ะโอ้
ยังมีสิ
แล้วเราจะไม่ทำสีของมันเองบ้างเลยเหรอสีแดงสีน้ำเงินน่ะ
ก็เดี๋ยวเหลือแล้วก็บีบไงใช่ไหม
อืม
ใช่
แล้วถ้า
อืม เราเราลองลองเอาสีแดงกับสีส้มผสมกันบ้างไหม
เหลืองพ่อป้าส้มได้ยังไงแม่สี
อ้าวเหรอเหลืองเหรออ๋อป้าดูเป็นส้มไง
ป้านี่ม่วนจริงตีสามที
ว้าย
แดงกับเหลืองผสมกันเป็นส้ม
โอ้ยสวยสวยอ่ะ
เห็นไหม อ่าได้แล้วอ่ะเป็นสีอะไรได้อีกคะ
สวย อืม ลองทำดูมั่วๆกันแล้วกัน สีอะไรเนี่ย
แล้วเราต้องผสมให้ครบทุกหลุมเลยอ่ะเนี่ยฮะ
ไม่ต้องหรอก
ไม่ต้องหรอกเนาะเสียเวลาอ่ะมาทำเลยดีกว่า
ไม่ต้อง ก็เป็นสีลุง ก็เป็นสีลุง
ทำทำยังไงคะเกส
อ่า
เออไป
ก็เป็นสีรุ้ง
ก็เอาแม่พิมพ์เนี่ย
วาง
เสียบวางลงไป
เสียบไปตรงที่เราใส่ผงไว้อะเหรอ
ใช่
อ๋อแล้วไงคะ
แล้วก็เอาที่ดูดนะ
แล้วเราก็ดูดสีที่เราผสมไว้แล้วเหรอ
ใช่ บีบ
โอ้ บีบไปเลย น้อยไปเปล่าอ่ะ
ให้ทั่วสิเร็วๆอ๋อเขาจะผสมหลายสี
หลายสีอ๋อเกตเกตทำผสมหลายสีอะลูก
ใช่
อื ม กายบางแสง <laughs> เอออย่าหัวต่ำเยอะ
สีอะไร
นี่สีดำผสม ทั่วยังคะ
สีดำจิ้มด้วยสีดำ
โอ๊ะ ทำไมมันข้นกับสีนี้มากเลยอะ
เราต้องรอก่อน
ทำไมเราไม่เอาเป็นสีเดียวกันให้หมดเลยอะ
แป๊บหนึ่งค่ะรอแป๊บหนึ่ง
โอ้โห อันเยลลี่
แล้วไงอีก
สีลู
อันนี้พักเลยเหรออันนี้คือเสร็จแล้วเหรอ
อือหือ
อ๋อดันออกมาได้เลยเหรอลูก
ใช่
โอ้ไหนดูซิได้รูปอะไรมา
มงกุฎ
อ่ะค่อยๆต้องล้อออกจากพิมพ์ใช่ไหม
นี่มันเหนียวอะ
อ่าได้ยังโอ้ย เป็นไงอุ้ยได้มงกุฎสีม่วงเหรออุ้ยนี่มันหลากหลากสีเลยนะเนี่ย
อย่าเพิ่งกิน
อ่ะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
ใช่ป่ะ โอ้
อืมอย่าเพิ่งกินนะ
อ่ะอ่ะเอาเอาอะไรอีกเอาอะไรอีก
ดาว
ดาว
เอาดาวอ่ะเอาดาว
โอ้โหอันนี้เป็นลูก
ต้องวางที่แม่พิมพ์เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วเราทำไงต่อคะ อันนี้ดาวเอาขอเป็นสีเดียวเลยดีไหม หรือว่าเป็นหลากสีเหมือนเดิม
เหมือนเดิมดีกว่า
โอเค
โอ้โห
เอาเป็นสีเดียวดีกว่า
เป็น
อ่าบีบเสร็จแล้วยังไงรอมันแห้งเหรอ อะไรดูดอีกแล้วโอ้
ถ้ามันไม่เปื้อนนี่นะ
อ่าแล้วยังไงคะ
แล้วก็
แล้วก็หยิบออกมา
เหมือนเดิมเลย
อ่าแล้วมาลอกใช่ไหม
ใช่
อืม
โอ้โหนี่เป็นมีทาง
นี่นี่จริงๆอันนี้เราต้องไปแช่เย็นอีกไหมหรือว่ากินได้เลย
เฮ้ยตรงนี้มันนิ่ม กินได้เลย
หรอหรอกายลองกินกินไอ้นี่หน่อยเอาทำไมอ่ะ
ไม่อย่าเพิ่ ง
ห้ามหมอ
ก็เดี๋ยวละ
เดี๋ยวทำเสร็จทีเดียวแล้วก็กินทีเดียวอ่ะอ๋อ
ใช่ มันทำไงเนี่ย
เอาทำไงอ่ะค่อยๆเลาะดิได้ไหม ได้ไหมคะ
อืม
ได้แล้วนี่
อ่าค่อยๆผลักออกไปอ่า
นะไม่เหนียว
อ่า
ไม่เหนียว
ได้อะไรแล้วลูก
โอ้ทำไมอันนี้มันไม่มีสีขาวเหมือนอันนี้เลยอ่ะ
อืม
เฮ้ยดาวเจ๊ขอกินนะ
สวยไหม เออเออเออเจ๊จองอีกแล้วอ่ะ
อ่ะ
ไก่จองมังกร
เอาสิงโตบ้างไหม
โอเค
อืม
สิงโตนี่ตัวใหญ่นะเนี่ย
ใช่สิงโตตัวใหญ่
เราเราทำเป็นหัวสีหนึ่งแล้วก็ อะไรเป็นสีหนึ่งดีไหมขาสีหนึ่งหางสีหนึ่งเนี้ยได้ไหม
เอาใหม่เอาใหม่ มันดูไม่ใช่รูปร่างเลย
อืม
ประมาณนี้คงได้
ประมาณนี้นะคะอ่ะแล้วไงคะ
เอาที่ดูดเหมือนเดิม
อ่านี่เอาสีส้มอีกแล้วเหรอ ให้กายทำบ้างได้ไหม
กายทำเละอะ
เออเออให้น้องทำหน่อยนึงเหอะ
ก็วันนั้นกายทำแล้วมันเละตุ้มเป๊ะเลย
เอออ๋อเหรอกายทำมาหรือยังคะ หืม
เคยทำไปแล้ว
ให้ให้กายบีบสีหนึ่งแล้วกันน่ะไม่ไม่เป็นไรหรอกนิดหน่อย
แต่กายบีบเละตุ้มเป๊ะเลยเนาะ
แล้วก็ขอทำสีม่วงตรงนี้
อืม ตัวหนึ่งเราจะทำกี่สีก็ได้ใช่ปะ
ใช่
อืม
ตามใจตัวเอง
อือหือ สีม่วงเป็นเลือดเลยอ่ะ
อืมตอนนี้เราก็ทำได้สิงโตอีกตัวแล้วสิ
ม่วงเป็นเลือด หมายความว่ายังไงคุณนาย หรือคุณ พี่
คุณนายคุณพี่ เหรอ
อ่าต้องค่อยๆล้อพิมพ์แล้วสิใช่ไหม
อือหือ
โอ้โอ้
นี่นะ นี่มัน
โอ้ เป็นสิงโตจริงป่าวะขอดูหน่อย
ปอม
โอ้น่ากินจังเลย
มีอะไรย่นย่นออกมาด้วย
โอเค อ่ะเราทำตัวอะไรต่อดี
หง
เอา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 
อย่าโอเวอร์
เป็ด
เอา
เป็ดอะไรก็ช่างมันเถอะ
อืม อ่ะให้กายทำบ้างได้ไหมตัวนี้ อ่ะกายลองบีบดูซิกาย
อืม
ห้ามทำห้ามทำของ ของ ของอันนี้เละนะ
บีบตรงนี้
อุ้ยชนหัวเลย อ่าอ่าโอเค
อ่ะอ๋อ อ๋อ
ตอนนี้หัวหัวสุมกัน
เนี่ยมัน
หัวจะชนกันอยู่แล้วล่ะ
หลบไปหน่อยสิ
เจ้าไอ้หงเจ้าไอ้
พี่
ไอ้ ผสมอีกแล้วเนาะ
อ๋อตอนนี้เราได้เป็นหงส์แล้ว
เดี๋ยว
หงส์หรือเป็ดกันแน่เนี่ย หงส์ใช่ไหม
หง
โอเคอ่ะลอกพิมพ์
ลอกพิมพ์
อุ้ย
อ้าวหลุดไปเลยอ่ะ ทำไงอ่ะ ทำไงอ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรเอาช้อนช้อนเอาเอาหยิบขึ้นมาเลยได้ไหม
ได้สิ
มันขาดเหรอ
กินเลยนะ
เอา <laughs> กินเลยเหรอ
จ้ะ
เอาทำไมอ่ะมันขาดเหรอ
อืม
อ้าว
เอาอันใหม่เอาอันใหม่
เอาไปแต่เป็ดตรงนี้มันติด
อ่า อ่าอันนี้ผิดพลาดนิดหน่อยนะแล้วมันไงอร่อยไหมชิมแล้วบอกมาหน่อยสิ
อือฮึเอา เอา
เป็นไงรสอะไร
เอาเอาอันใหม่
เป็นไงเล่าให้ฟังก่อนเล่าให้กล้องฟังก่อน
รสชาตินี้มันเปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยวเหรออืม
ตัวขอเป็นสีชมพูส่วนตัวขอเป็นสีส้ม
โอเคอย่าทำหนาเกินไปมันจะแตกปะ
เห็นอีกนิดนึง
อุ้ยหัวชน
เห็นอีกนิดนึงอ่ะ
หลุดไหมอันนี้
หลุด
หลุดอีกเหมือนเดิมเหรอ ก็หยิบมาทั้งตัวเลยไม่เป็นไรอ่ะเอาไปวางไว้ตรงนู้นอ่ะ
เอ๊ะ ค่ะอ๋อค่ะนิดนึง มันติดสี
ไม่เป็นไรหรอกอ่ะอ่าทีนี้เราก็ได้แล้วใช่ไหม
หืมส้มหายไปไหน
ซ่อมหายไปไหน
ไม่อย่าเอาไปเล่นสิ คุณพี่ก็เก็บไว้ไง
อืม
ของพี่ก็เก็บไว้ไงอุ้ยคอขาด
อ่าเป็นไง คอขาด <laughs> ไม่เป็นไรอ่ะได้เท่าที่ได้อ่ะอ่าเราได้อะไรมาบ้าง
หง โอ้ได้เยลลี่หนูกินนะ
สรุป ได้ได้ตัวอะไรบ้างบอกก่อนดิเออ
หนูได้ดาวสิงโต
อ่าอ่า
แล้วก็มงกุฎ
มงกุฎ
หงส์
หงหงคอขาดนิดนึงนะอ่ะ
ใช่
ไม่เป็นไรเราก็กินได้เลยใช่ป่ะอ่ะชิมเลยอ่ะอ่ะป้อนน้องก่อน
ใช่หนูขอกินดาว หนูขอกินดาวก่อน
อ่ะอ่ะ
กายขอ
กินแล้วเป็นไงบอกด้วยนะ
หนูหนูขอกินมงกุฎ
เป็นไง
หนึบหนึบนิ่มนิ่ม
อ่า
กายขอกินมงกุฎเปรี้ยวมันนิดนึง
เอออันนี้รสส้มมั้งใช่ป่ะ
อืม
อ่าให้กายกินบ้างมงกุฎของกายบ้างอ่ะ
โอเค
อ่ะกินกินเป็นไง เคี้ยวแล้วบอกเลยนะ
เหนียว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 
เป็นไง มองกล้องด้วย
เหนียวเหนียวหนึบหนึบ
เหนียวเหนียวหนึบหนึบเหรออืมรสเป็นไงรสชาติ
หนูขอชิม อ๋อเปรี้ยว เปรี้ยวแบบรสส้มเหมือนกันเลย
อืม
ถึงจอเมื่อกี้หนูกินถึงอืมหวาน
อืม หวานเหรออืม โอเค
น้ำเด้งๆในปาก
กายผักเต็มหอม
อืมอันนี้นี่สนุกจังเลยนะเออสนุกแล้วยังได้กินด้วยอ่ะดีดีเนาะ
คอย อืม
อ่ะกาย
ขอกินตัว
<laughs> กินจนหมดละ อ่า อ่ะลาเพื่อนๆดีกว่า
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูหนูอยู่นะคะ
อ่า
กด subscribe ด้วยนะคะ
อ่าจ้าโอเคแล้วเดี๋ยวเกสทำต่อเองนะอืมโอเค bye bye เร็วกาย
ค่ะ บ๊ายบาย
bye bye
ขอไปทำมันที่เหลือกินก่อนนะ
โอเค bye bye ค่ะ
มันอร่อย บ๊ายบาย